หากคุณลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหา Toyota Prerunner ที่มีสมรรถนะพร้อมใช้งาน มาในราคา 300,000 ปลายๆห้ามพลาดคันนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเต็นท์รถช่างดำครบุรี เต็นท์ที่มีรถให้คุณลูกค้าเลือกมากกว่า 250 คัน ทางเรามีบริการทั้งหมด 2 สาขา สาขาปักธงชัย และสาขาสูงเนิน หากคุณลูกค้าท่านใดใกล้สาขาไหน สามารถเข้าชมได้ที่สาขาใกล้บ้านได้เลยค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวรถ Toyota Hilux Vigo Prerunner Smart Cab ปี 2010 คันนี้เลยค่ะ ไฟหน้าแบบฮาโลเจนนะคะ กระจังหน้าโครเมียม ตัดกับสีเทาพร้อมโลโก้ของโตโยต้า ล้อแม็กนะคะขอบ 15 ค่ะ กระจกมองข้างและมือเปิดนะคะ จะเป็นแบบโครเมียมค่ะ พร้อมเสริมด้วยบันไดข้างนะคะ ไว้ขึ้นลงสะดวก เดี๋ยวเราไปชมด้านหลังกันค่ะ ด้านหลังนะคะจะเสริมด้วยกันชนท้ายค่ะ พร้อมแผ่นกันลื่นนะคะ และมีไฟเบรกดวงที่ 3 ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมภายในกันค่ะ ภายในนะคะจะเป็นสีโทนสีครีมนะคะ ตัดกับสีเทา กระจกเป็นระบบไฟฟ้าค่ะ คันนี้นะคะจะปรับและพับกระจกนะคะ ด้วยระบบไฟฟ้าค่ะ เบาะคู่หน้าจะเป็นเบาะผ้านะคะ มาในโทนสีครีมค่ะ พวงมาลัย power ค่ะ เกียร์ธรรมดา เครื่องเล่นรองรับ MP3 DVD FM และบริเวณหัวเก๋งนะคะ จะมีไฟสำหรับส่องแสงสว่างค่ะ และช่องเก็บแว่นตานะคะ หรือคุณผู้ชายจะเอาไว้เก็บเงินภรรยาก็ได้ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมด้านหลังกันเลยค่ะ คันนี้นะคะจะเป็น smart cab ค่ะ สามารถเปิด cab ได้ ตัวเบาะนะคะจะเป็นเบาะหนังง่ายต่อการทำความสะอาดค่ะ แล้วเดี๋ยวเราไปชมตัวเครื่องกันค่ะ เครื่องยนต์คันนี้นะคะ จะมาในเครื่องยนต์ 2,500 นะคะ 120 แรงม้าค่ะ เป็นเครื่องแบบ common rail เป็นอย่างไรบ้างคะสำหรับ Toyota Hilux Vigo Smart Cab ปี 2010 คันนี้ ที่มาในราคาเพียง 389,000 บาท หากคุณลูกค้าท่านใดสนใจ สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ 0810763636 หรือ @ID Line ช่างดำคอนบุรีได้เลยค่ะ ทางเรามี warranty 1 ปีหรือ 10,000 กิโลเมตร เป็นไปตามเงื่อนไขของทางบริษัท รับประกันเครื่องยนต์ ไม่มีชนหนัก ไม่มีน้ำท่วม สามารถโอนได้ถูกต้องตามกฎหมายทุกคัน หากคุณลูกค้าท่านใดสนใจ สามารถเข้าชมได้ที่สาขาใกล้บ้านได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ